จะมาแก้ทรงจมูกครับ ปรับโหงวเฮ้งให้ดีขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าช่วงปลายมันโก่งไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กครับ ตอนนี้อายุ 34 ปีครับทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับ จะมาแก้ทรงจมูกครับ ปรับโหงวเฮ้งให้ดีขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าช่วงปลายมันโก่งไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับอยากแก้ให้มันดูโอเคขึ้นให้มันดูตรงขึ้นอีกนิดนึงเลยครับทำมาเกือบ 7 ปีแล้วครับอยากได้ทรงที่ออกแนวแบบโด่งตรงๆแบบออกแนวฝรั่งนิดนึงนะครับ reference นี่อยากได้ทรงแนวประมาณของคีอานูรีฟครับ พอดีดูในเพจแล้วเห็นรีวิว เห็นฝีมือหมอเลยครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจก็เลยเลือกทำที่นี่ครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูฝากติดตามนะครับว่าแก้เสร็จแล้วทรงจมูกจะออกมาโอเคไหมถูกใจไหมอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวรอดูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องบิ๊กใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้มาแก้จมูกเนาะทำมานานหรือยังครับ
ใช่ครับ ทำมาประมาณเกือบ7 ปีแล้วครับ
เกือบ7 ปีเนาะครั้งนี้อยากแก้เพราะว่า
รู้สึกว่าช่วงตรงเนี้ยครับมัน
มันมีความงุ้มโอเค
คง มันโค้งมุมไปนิดนึงอยากให้มันดูตรงขึ้น
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทรงให้มันตรงขึ้นเนาะ
แต่ไม่ต้องเชิดนะครับประมาณให้มันตรง
ไม่ได้พุ่งเวอร์เกินนะงั้นเดี๋ยวพอตัว Silicone เดี๋ยวจะเหลือตรงนี้ไปสุดก่อน
ครับ
แล้วดูว่ามันจะได้ขนาดไหนแต่จริงๆพอเราเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะดูโด่งขึ้นตอนนี้เป็นไซส์ก้ำกึ่งระหว่างเบอร์ M กับเบอร์ L เนาะบางครั้งมันจะดูยากนิดนึงเพราะเผื่อมี Silicone ข้างในอาจจะเริ่มทำก่อนแล้วเอา Silicone เก่าออกมาแล้วเทียบไซส์
ครับ
จะได้ไซส์ที่ชัวร์กว่านี้ถ้าหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกไซส์ที่มันพอดีกับจมูกอะมันทำออกมาจะสวยมากกลัวเผื่อแบบเอ้ยเบอร์ L จริงๆวัดเบื้องต้นนะได้เบอร์ L
ครับ
แต่ต้องเผื่อเทียบนิดนึงมันอาจจะ L จากอันข้างในมันยาวก็ได้
ข้างในมันน่าจะยาวอยู่
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าลดมาไซส์หนึ่งอ่ะมันอาจจะพอดีกับจมูกเรางั้นเดี๋ยวก็เราดูหน้างานแล้วเดี๋ยวเปิด Silicone ให้ดูอีกรอบนึงเนาะ
ครับ
ทำเสร็จจะให้ดูทรงก่อน
A-Choice for yourself.